สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
นักบรรพชีวินวิทยาในประเทศเปรู เปิดตัวฟอสซิลอายุ 9 ล้านปี เป็นฟอสซิลคอสโมโพลิโทดัส เป็นสกุลฉลามแมคคาเรลที่สูญพันธุ์ไปแล้ว อาศัยอยู่ในน่านน้ำมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้ ตามการรายงานระบุว่าได้ถูกค้นพบห่างจากทางตอนใต้ของเมืองลิมาไปประมาณ 235 กิโลเมตร ในเขตพื้นที่ทะเลทรายร้อนของประเทศเปรู ซึ่งมีชื่อเสียงจากการค้นพบสัตว์ทะเลโบราณบ่อยครั้ง และเชื่อกันว่าฉลามชนิดนี้เป็นบรรพบุรุษของฉลามขาวใหญ่แต่ครั้งหนึ่งฟันของฉลามดังกล่าวเคยยาวได้ถึง 8.9 เซนติเมตร ในขณะที่เมื่อโตเต็มวัยอาจจะยาวได้ถึงเกือบ 7 เมตร ซึ่งมีขนาดที่เทียบเท่ากับเรือลำเล็ก ทั้งนี้นักวิจัยได้นำซากฉลามโบราณมาจัดแสดงในแจกันแก้วหลายใบ รวมถึงแจกันที่มีขากรรไกรขนาดใหญ่ และมีฟันแหลมคม อีกทั้งยังพบซากปลาสลิดจำนวนมากภายในกระเพาะอีกด้วย อย่างไรก็ตามเมื่อเดือนพฤศจิกายน นักบรรพชีวินวิทยาชาวเปรูได้นำเสนอฟอสซิลของจระเข้ที่เคยมีชีวิตอยู่เมื่อกว่า 10 ล้านปีก่อน นอกชายฝั่งตอนกลางของเปรู และเมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้ว นักวิจัยได้จัดแสดงกะโหลกศีรษะของฟอสซิลของปลาโลมาแม่น้ำตัวที่ใหญ่ที่สุด ที่เคยอาศัยอยู่ในป่าแอมะซอน เมื่อประมาณ 16 ล้านปีก่อนอีกด้วย